ดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำอะไรคะวันนี้มาทำอะไร
เอาวิซ่าครับ
มาทำวีซ่าเนาะเป็นคนจังหวัดไหน
ขอนแก่นอำเภอชุมแพครับผม
ชุมแพบ่รู้จักพี่อิ๋วได้ยังไง
กะไปหาที่อุดรเลยครับ หลังบิ๊กซี่
มือแล้วไปเจอไปเจอไผ
<laughs> อยู่หมู่บ้านครับน้องๆเขาสามคนละครับ
อ่าเจอน้องๆสามคนย่านบ่ย่านถือตัวบ่
เสมียน บ่แล้วครับไปเห็นบ้านเราไหมครับ เคยไปครับซอยนั้นเคยไปเอพีการ์เมนอยู่ทางหน้าบ้านพี่อยู่เลย
เออ
อยู่ซอยนั่นแหละเคยไปตรงงาน
อ่า บ่ย่านเนาะ
บ่ครับไปเห็นเลย
เราเราเคยเคยไปไต้หวันบ่
บ่เคยครับ
บ่เคยอันนี้ครั้งแรกเลย
ว่าไปได้ไล่กบ
เธอสิแบกเหล็กไหวบ่
โอ้หมดสมัยแบกเหล็กแล้ว
บ่
บ่มีเครื่องรุนแรงหรือ
มีเด้บ่ถามซื่อๆถามซื่อๆบ่บ่บ่ได้แบกเนาะเอออันนี้เด้มาแต่จังหวัดใด
อืม บ่ดอกบ่ได้แบกดอก
จากอุดรครับ
อุดรบ้านใด
อยู่อำเภอบันดุงครับ
บ้านดุงบ่เรารู้จักอิวแดงได
ไปหาอยู่บ้านเลยครับ
<laughs> ไปหาอยู่บ้านเลย แล้วรู้จักแดงใดไปหาอยู่บ้าน
ตามตามคลิปนี่แหละครับ
ตามคลิปเลยย่านบ่ตอนแรกสมัครงาน
ว่าย่านว่าเขาเป็นคนไปหลายอยู่ครับ
โอ้เห็นคนไปหลายอยู่เอาลังเทื่อเขาแบบว่าเขาตัวเขายังสิเนาะ
บ่ตัวดอกตัวบ่หาคนมาตัวได้หลายปานนั้นดอก
เออนั่นดิ <laughs> เออยังสลาดแนวเราสลาดเว่ามันเคยมีคนโทรมาจังสิล่ะว่าพี่คะพี่บินจริงไหมคะว่าสั่นปาด ผู้ใดสิไปเกณฑ์ไปเกณฑ์คนมาได้หลาย
เออผู้ใดสิไปหาคนมาตัวได้หลายปานนั้น
<laughs> เออเราเข้าใจว่า
มันก็แดงแล้ว
เออแมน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 ดิ
สิบคนยี่สิบคนเรื่องก็ดังขึ้นแล้ว
เนาะเด้เออเด้ว่าเราสลาดเราสลาดบ่
เขาก็เขาก็ลงคลิปเป็นด้วยกันเนาะผู้ถือตัวก็ได้
เออ เออ แสดงว่าบ่ถึกตัวเนาะ
ครับไว้ใจอยู่ครับ
เออ มากับพี่อิ๋วบ่ได้เรียนภาษาแม่นบ่เออบ่ได้เรียนเนาะ
บ่ บ่ได้เรียน
แค่มีความสามารถก็ไปได้ เออ อันนี้ได้จังหวัดใด
อุบลครับ
อุบลบ้านใด
อ่า ใช่ครับ
โอ้ใส่หมูยอแซ่บบ่แม่นบ่อุบลเนี่ยโอ้แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ดีดีใจบ่
บ่ฝากให้เด้อบินนะ
ไปไปก่อสร้างแม่นบ่
แม่น
อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบครับ
ป้าห้าสิบแล้ว อันนี้เด้
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าอันนี้เด้
แต่ว่าหน้าตา
สี่สิบเอ็ดครับ
ท่านถือ
สี่สิบเอ็ด อันนี้ อันนี้ อันนี้มาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นอำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเทิงฮู้จักเพิ่นบ่นี่ ขอนแก่นนำกัน
บ่หูเอ้ยกับมาน้ำกันนะครับแต่ว่า ว่าขอนแก่นเมืองไง ขอนแก่นเมืองไง
แม่นบ่
มาฮู้ฮู้กันอยู่ว่างาน
เป็นหยังคนขอนแก่นคือหน้าตาดี อ่า ให้เหตุผล ให้เหตุผลมาเป็นหยังคนขอนแก่นคือหน้าตาดี
ตั้งแต่
<laughs> บ่แม่น <laughs> ตอบบ่ได้ อายุเท่าใดแล้ว อายุเท่าใด
อายุน้อยสุดครับตอนเนี้ย
บ่เท่าใด
ห้าสิบสี่แล้วครับ
บ่เฮ็ดไหวบ่ก่อสร้าง
ไว้ครับ
ไหว ไหวเด้อ ให้ไหวเด้อ อันนี้ได้มาจากจังหวัดอะไร
สกลครับสกลนคร
อำเภอใด
สว่างแดนดินครับ
สว่างแดนดินบ่ดีใจบ่ได้มาวีซ่า ไปงานหยังนี่ก่อสร้างบ่
ก็สร้าง
อ๋อเตรียมตัวเด้อสิได้บินแล้วว่ะ อืม อันนี้ได้จังหวัดใด หนองคายอำเภอหยัง อำเภอเมือง เฝ้าไร่ โอ้อยู่เฝ้าไร่ ดีใจบ่ ดีใจ อันนี้เจ้าอยู่จังหวัดใดไอ้
อยู่หลายจังหวัดอยู่
เอาคือบางสัตว์มีกิ๊กหลายหมองบ่ มองละปะ
โอ้บ้านบอ
พูดอ่ะ
บ้านแสน
เออ เออพูดอ่ะ
เอาบ้านผู้ใด
โอ้ คืออยู่หลายบ้านแท้ไปงานหยังไปงานก่อสร้างบ่
ไปงานก่อสร้างนี่ล่ะ
ก่อสร้าง ไปงานก่อสร้าง คุณน่ะเขาถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเสียวน้ำโยเสียวน้ำโยอันนี้เด้มาแต่จังหวัดไหน
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอำเภอไหน
อำเภอสุวรรณภูมิครับ
โอ้ดีใจปะ ดีใจไปงานอย่างนี้
ไปแก๊สครับ
ไปไปก่อสร้างบ่โอ้อายุเท่าไหร่ก่อ ยี่สิบห้าโอ้เก่งเนาะเคยเฮ็ดบ่ เคยเฮ็ดงานก่อสร้างบ่เคยอ๋อ มีญาติพี่น้องบ่อยู่ในนี่ บ่มีเออเดี๋ยวไปน้ำมูมูไอ้ไอ้นี่ล่ะอย่าพาเขาเสียคนเด้อ ไอ้ไอ้ก็หลายอันนี้เดี๋ยวมาจากจังหวัดอะไรคนเหนือแน่เลยใช่ไหมจังหวัดอะไร
กำแพงเพชรครับ กำแพงเพชร
กำแพงเพชรใช่ไหมเคยไปไหมไต้หวันอ่ะ
ยังครับยัง
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ไปไปงานก่อสร้างใช่ไหม
ก่อสร้างครับ
แล้วปัจจุบันทำก่อสร้างอยู่ไหม
อืมก่อนหน้านี้ทำอยู่ชลบุรีครับ
อ๋อก็คือเคยทำอยู่อ๋องั้นไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเออเดี๋ยวจะได้บินแล้วดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
ดีใจนะกลับบ้านไปเก็บกระเป๋ารอเลยนะเออ <laughs> เอาถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้ได้มาแต่จังหวัดไหนโอ้
มาจากพัทยาครับ
อ่าไปยังเจ้าคืออยู่พัทยาฝรั่งหลายบ่ได้เมียฝรั่งบ่
บัวครับ
บ่ได้เฮ็ดงานอยู่นั่นบ่หรือว่าเป็นคนพัทยา
เป็นค้าขายครับ
ฮะ
ค้าขายครับ
โอ้ไปค้าขายแต่ว่าพื้นเพเป็นคนจังหวัดใด
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้เป็นคนกาฬสินธุ์ไปขายอีหยังอยู่พัทยาขายน้ำมะพร้าวบ่
ขายหมูย่อครับ
ขายหมูย่อขายดีบ่
ก็ขายบ่ดีนะครับก็ได้ไปไต้หวัน
ขายบ่ดีเออก็เลยไปไต้หวันสู้สู้เอาเนาะจ้าอันนี้เด้สองคนนี้เด้เอาคนนี้ก่อนนะ
อุดรครับผม
อุดรบ้านไหน
อยู่กุดจับครับ
กุดจับโอ้อันนี้อันอันนี้เคยไปไต้หวันบ่
บัวครับ
อันนี้ครั้งแรกไปงานก่อสร้างบ่เออโอเคสู้เด้อสู้ไปแล้วก็สู้อันนี้เด้
ครับ ในโคเชียรายครับ
คนเชียงรายดูดูชุดนี่รู้เลยว่ามาจากเชียงรายใช่ไหมส่วนมากเขาจะใส่เป็นผ้าแบบนี้ใช่ไหมอากาศดีมากเลยนะชอบชอบไอ้นี่นะไอ้อะไรนะ ไร่ชาฉุยฟงเคยไปนะอยู่เคยไปอร่อยอร่อยบรรยากาศดีวิวดีเนาะ พี่น้องเชียงรายนะคะพี่น้องเชียงรายอำเภออะไร
เรือขา
อ๋อไม่รู้จัก <laughs> อากาศหนาวไหมตอนนี้
อ่าตอนนี้ฝนตกที่ฝนตก
ฝนตกอยู่เนาะแต่อากาศดีนะ
เมื่อวานฝน
เอออากาศดีเดินทางมาลำบากไหม หมายถึงการเดินทางหรือว่าสะดวกสบาย
การประมาณนี้ครับ
มาง่ายอยู่ลำบากอยู่
ประมาณนี้
ลำบากอยู่ก็เตรียมตัวไว้เดี๋ยวจะได้บินแล้วนะเออนั่นแหละโอเค มาวีซ่า